นำรังนกทั้งสองสูตรเนี่ยมาให้ทั้งน้องแนสแล้วก็น้องตุ๋ยด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะรับเลยค่ะ
นี่ครับ
ของดิฉันอันนี้เนาะ
นี่ได้เลยค่ะ
อุ้ยเย็นๆเลยดีจัง
นี่ของน้องตุ๋ยนี่จะเป็นสูตรที่มีถั่งเช่านะคะ มีโสมแล้วก็เห็ดหลินจืออยู่ในนี้แล้วนะคะส่วนของน้องแนสเนี่ยจะเป็นรสคลาสสิกค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทั้งสองสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ขายดีมาก เพราะว่าเราใช้รังนกแท้ 100%ย้ำนะคะว่า 100% ค่ะ และเห็นที่น้องตุ๋ยถืออยู่นี่นะคะตัวขวดของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าใหญ่ที่สุดในท้องตลาด
ครับ อุ้ย
ปริมาณเยอะถึง 45 มิลลิกรัมเลยค่ะ
อุ้ยมากกว่าทุกยี่ห้อเลยนะฮะ
ใช่มากกว่าทุกยี่ห้อและยังไม่พอนะ
ดีดีดี
เดี๋ยวให้น้องแนทเทให้ดูดีกว่า มาดูเนื้อกันค่ะคุณผู้ชม
นี่
เนื้อของรังนกของเราใส่มากที่สุดในท้องตลาดนะคะดูนะคะ
กล้องทันไหมเอ่ย โทษนะคะ
ดูนะคะ
นี่เห็นไหม
เนื้อเยอะมาบัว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 
คือเนื้อออกมาแบบ
อือ
บัวอย่างนี้เลย
เป็นตอนๆเลยแม่
หือ
ใช่ แล้วจะบอกคุณผู้ชมนะคะ เวลาเราทานเข้าไปปุ๊บคุณจะได้ลิ้นสัมผัสเนื้อสัมผัสนะคะ ของรังนกเนี่ย 1.4 เลยเปอร์เซ็นต์เพราะทั่วไปก็ใส่แค่ 1% นี่เลย
ครับผม
อ๋อ
ค่ะ คุณค่าที่คุณจะได้จาก REJU นะคะ นอกจากที่เราจะทานทุกวัน เพื่อที่จะบำรุงร่างกาย ปรับสมดุลเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้ว ยังสามารถฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้ใหญ่นะคะวัยทำงาน ตื่นเช้ามาปุ๊บพี่มิ้นดื่มก่อนป๊อก1ขวดเนี่ยมันจะตื่น
อืม
แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวัน แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูร่างกายได้
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยทำให้ สมรรถภาพทางร่างกายของเด็กๆทำงานได้เต็มที่สมองทำงานไว
อ๋อ
นะคะแล้วเด็กจะมีความจำที่ดี
ครับผม
ทีนี้จะบอกเลยว่าทั้งสองสูตรย้ำนิดหนึ่งคุณผู้ชมว่ามันดียังไง
ครับ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่เริ่มสูตรไหนก่อนดีเริ่มสูตรของผมก่อน
อร่อยอร่อย เอาสูตรน้องตุ๋ยก่อน
เอาของ
นี่
เลย
คุณสวยก่อนดิฉัน
เลยฮะ
ใช่อันนี้เนี่ยจะบอกว่าเรามีรังนกแท้
ชิมก่อน
100% อยู่ในนี้นะคะ และจะบอกเลยนะคะว่าเราใส่เห็ดหลินจือ ใส่โสมนะคะ ใส่ถั่งเช่าลงไป เพื่อที่จะให้คนที่รับประทานเนี่ยนะคะ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ยังเป็น ยาอายุวัฒนะด้วย แล้วก็ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้หญ้าหวานในการแทนน้ำตาล เพราะฉะนั้นไม่อ้วนแน่นอนทานก่อนนอนยังได้ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุวัยทำงานอย่างเรานะคะ อยากกระปี้กระเป๋าตอนเช้าหรือผู้ป่วยที่อยากจะฟื้นฟูตัวเองเร็วๆนะคะ
อืม
ตัวนี้ทานไปเลย ส่วนสูตรของน้องแนทย้ำอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าสูตรคลาสสิกเด็กๆทานได้
อุ้ยใช่แล้วค่ะคุณแม่อร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เรา
จะบอกว่านะ
พี่มิ้นคือกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วดิฉันคิดถึงถ้าเรามีลูกมีหลานใส่พวกผลไม้ใส่อะไรเงี้ยมันใช่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วจะบอกว่าสูตรนี้เด็กๆนะคะเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยทานได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เรามีตัวของน้ำตาลกรวดที่เพิ่มความหวานแต่ไม่อ้วนนะคะ แล้วก็ยังได้คุณค่าของสารสกัดที่อยู่ในนี้
อ๋อ
สารสำคัญคือสารชื่อว่านานะค่ะ ซึ่งเจ้าสารตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นสารที่นะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองจะมีในเฉพาะรังนกแท้ 100% เท่านั้น ซึ่ง REJU เรามี แล้วสารนานะเนี่ยนะคะยังช่วยต้านไวรัสได้จริงค่ะ และอีกหนึ่งอย่างคือบำรุงผิวพรรณและสุขภาพโดยรวม
ใช่
ทั้งหมดทั้งสองสูตรคุณผู้ชมมั่นใจได้อีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะ เรามีการผลิตที่ได้รับมาตรฐานสากล ปลอดภัยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย และทุกรังนกดูคุณผู้ชมดูตามรูปนะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
รังนกทุกอันคัดสรรแล้วว่าเป็นรังนกเกรดพรีเมียม เกรดแพง เกรดคุณภาพ ไม่มีสารฟอกขาว ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารเจือปน เพราะฉะนั้นนี่คือรังนกแท้ 100%ผ่านมาตรฐาน GMP ด้วย